พี่น้องครับ วันนี้พาพี่พี่น้องมาเกี่ยวเขาเด้อวันนี้ นะครับ ได้เวลาแล้วพี่น้อง มาเบิ่งว่าสิ ผ่านบ่ผลงาน เป็นเขาพิษณุโลกสี่ครับ พิษณุโลกสี่เขากลางๆนะพี่น้องเด้อ ครับ อันนี้คือธงที่ผมใส่ปุ๋ย ที่รีวิวให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละครับ ตอนรับร่วงน่ะใส่ สิบห้าสิบห้าสิบห้า ยูเรียแล้วก็ ศูนย์ศูนย์หกสิบครับ สามตัว ผสมกันนะพี่น้อง มาเบิ่งว่าผลงานเป็นไงครับนี่ เพิ่งลงไปห้อยแรกครับพี่น้อง อ๋อ ผ่านหรือผ่านไหน มาลุ้นกันครับ ทงนี้ เจ้าของมันว่าสิบหกไร่ได้หมดนะ โอ้โหพูดเอา ตกตาลกี่ดีพุ่นล่ะครับ เปิดเกี่ยว เพิ่นเกี่ยวธงนี้ประจำครับเลย เพิ่นก็เลยว่าปีนี้เอาเพิ่นนั่นละ <laughs> เอา เอาเบิ่งไว้ซ้ำใด ถ้าเขาถือว่า ห่วงใหญ่อยู่พี่น้อง ห่วงใหญ่ห่วงโตแต่ว่า ผลงานเป็นไงเบิ่งเอาครับเอา ทางขานี่ก็ มอบไปแล้วพี่น้องครับ ดะไปแล้ว ส่วนการเกี่ยวก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันนะพี่น้องเด้อดิ ทั้งลมแน่บ่ลมแน่ เดี๋ยวบอกไหนดีมันซองบ่ได้ก็ไปจะได้ไปเกี่ยวเอาครับ ใส่เกี่ยวเกี่ยวเอา ถือว่า พอดีเกี่ยวเลยพี่น้องครับ เกี่ยวขายนะ พอดีเกี่ยวเลยพี่น้องเด้อ ใจเย็นนะพี่น้องเกี่ยวใจเย็นอยู่ครับเดี๋ยวเขาล้มมันก็ ค่อยๆซ่องให้ทักให้ ลงเจ้าแรกครับเศร้าแรกเลยเมื่อนี้ นี่ครับรอยเกี่ยวมากพี่น้องครับ นี่เกี่ยวตัดมุม แล้วแต่สูตรได้ไหมนะ รถเกี่ยวก็แล้วแต่สูตรไปสูตรมันครับ มันเหลือจังซี่ก็ เอาเกี่ยวมาเกี่ยวไปเท่าครับนี่ เกี่ยวโยนเข้าไปข้างใน โยนนี่โยนนี่เพราะรถมันซ่อมบ่ได้นะพี่น้อง นี่มันซ่อมเข้าไป เอาพี่น้องครับ เสาร์นี้ก็ พามาลองมาเกี่ยวเขาเราเด้อเดี๋ยว สิรายงานว่าได้บ่ได้ครับในช่วงบ่ายๆพุ่นล่ะพี่น้องครับเอา ไปพอกันตอนบ่ายพี่น้องครับผม